และนี่คือ 5 ลักษณะนะครับของภรรยาที่ทำให้สามีนั้นอยากจะเลิกที่สุดเลยนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้กับสามีหรือภรรยาของคุณนะครับที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ 5 ข้อนี้นะครับรับประกันว่าถ้าเกิดคุณได้รู้แล้วคุณแก้ไขชีวิตคู่คุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ 1 ภรรยาที่ขี้บ่นและชอบวิพากษ์วิจารณ์สามีตลอดเวลานะครับผู้ชายต้องการกำลังใจไม่ใช่การถูกตำหนิทุกวันนะครับลักษณะที่ทำให้สามีเบื่อนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ผิดเสมอนะครับจุกจิกกับทุกเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเปรียบเทียบสามีกับคนอื่นนะครับเช่นนะครับดูสามีเพื่อนสิเขายังทำแบบนั้นแบบนี้ให้เมียเลยนู่นนี่นั่นแบบนี้นะครับการถูกบ่นหรือวิจารณ์ตลอดเวลาทำให้ตัวสามีนะครับรู้สึกไม่มีคุณค่าและหมดกำลังใจที่จะอยู่ต่อครับและอย่างที่2นะครับคือการไม่เคารพสามีหรือทำให้สามีรู้สึกด้อยค่านั่นเองสามีต้องการการให้เกียรตินะครับไม่ใช่ถูกลดคุณค่าจากภรรยาลักษณะที่ทำให้สามีอึดอัดนะครับชอบพูดจาดูถูกนะครับเช่นทำไมคุณหาเงินได้น้อยจังทำให้สามีรู้สึกว่าเขาไม่สำคัญในครอบครัวไม่ให้เครดิตสามีเลยเวลาทำอะไรดีๆไม่ได้ชื่นชมสามีไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกครับอยากอยู่กับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่เป็นผู้นำหรือไม่มีค่านั่นเองและอันที่3นะครับคือควบคุมชีวิตสามีนั้นเนี่ยมากเกินไปครับผู้ชายต้องการอิสระในบางเรื่องนะครับไม่ใช่ถูกควบคุมในทุกๆอย่างพฤติกรรมที่สามีจะรู้สึกอึดอัดนะครับคือต้องรายงานตัวตลอดเวลาอยู่ไหนทำอะไรอยู่กับใครห้ามสามีมีพื้นที่ว่างส่วนตัวหรือมีเพื่อนนะครับควบคุมการใช้เงินของสามีแบบไม่มีเหตุผลนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่มีอิสระจะกลายเป็นความอึดอัดและนำไปสู่ความเบื่อหน่ายในอนาคตครับและข้อที่4นะครับคือไม่ดูแลตัวเองและไม่สนใจความสัมพันธ์ครับความรักต้องการการดูแลครับถ้าภรรยาไม่ใส่ใจสามีก็อาจหมดรักได้นะครับพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์จืดจางก็คือไม่พยายามดูแลรูปร่างหรือบุคลิกลักษณะของตัวเองครับไม่สนใจเรื่องบนเตียงหรือทำให้สามีรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับและไม่พยายามเติมความหวานให้กับคู่ชีวิตครับถ้าภรรยาปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเองนะครับหรือละเลยสามีนะครับความสัมพันธ์อาจกลายเป็นความเฉยชาและหมดเสน่หาในที่สุดครับและเหตุผลข้อที่5นะครับนั่นก็คือการใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือไม่วางแผนการเงินในอนาคตนะครับปัญหาเรื่องเงินเป็นปัญหาหนึ่งและใหญ่เลยนะครับในการที่ทำให้สามีและภรรยานั้นเนี่ยต้องหย่าร้างกันพฤติกรรมที่ทำให้สามีนั้นหนักใจก็คือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่คิดถึงอนาคตนะครับกดดันให้สามีนั้นเนี่ยต้องหาเงินมากขึ้นนะครับเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ที่เกินตัวของคุณภรรยานะครับไม่ช่วยกันบริหารการเงินของครอบครัวนะครับถ้าภรรยาใช้เงินแบบไม่มีวินัยสามีก็จะรู้สึกเครียดและรู้สึกว่าไม่มีอนาคตไปด้วยกันนะครับและนี่คือ 5 ลักษณะนะครับของภรรยาที่สามีต้องการเลิกเป็นที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับหรือแชร์โพสต์นี้ให้กับสามีหรือภรรยาของคุณนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วรับรองว่าชีวิตคู่คุณจะดีขึ้นแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์